คือคนไทยหลอกง่ายอ่ะ
ใช่อ่ะเออเฮ้ย
คือมันก็ไม่แปลกที่มิจฉาชีพเขาจะหลอก มันถูกนำเอาไปใช้ในทางที่ผิด มันมีการโฆษณาที่ผิด มันมีสื่อที่เป็นด้านลบออกไปเยอะกว่า ที่เราเห็นกันอยู่ forex ทรีดี เนาะระดมทุนอะไรแบบเนี้ย มันไม่ใช่กระบวนการที่แท้จริง เออแล้วมันแมสด้วยไง มันดังไง คนไทยแบบอยากรวยเร็ว แต่ไม่ได้ศึกษา ทั้งๆที่จริงๆแล้วข้อมูลอะมันเยอะมากเลยนะ จับนู่นจับนี่นิดหน่อยแบบเฮ้ยบางทีมันเป็นข้อมูลที่อยู่ไม่ต้องไปเรียนให้จบแบบสิบบทยี่สิบบท เรียนแค่บทเดียวอะแล้วฝึกไปทุกวันก็ได้แล้ว เรามาจากสื่อต่างประเทศไง คนที่แนะนำเราคนแรกคือคนต่างชาติไม่ใช่คนไทย แน่นอนว่าพอเขาแนะนำเราเราก็เออเขาส่งแบบข้อมูลนู่นนี่นั่นมาเราก็เข้าไปอ่านเสร็จเราก็รู้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรเงี้ยเราก็มา research ข้อมูลไทยต่อ